ทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของสถาบันหลักของชาติ คือ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ดังปฐมบรมราชโองการความว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอดราษฎรต่อไป เพื่อร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ในการดำเนินกิจกรรมจิตอาสา โอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณา ขอสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยความจงรักภักดี จะยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม
หัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้ มือลง
ป้ายนั้นนะครับป้ายจิตอาสาเอามือสามัคคีตรงนั้นนะครับโอเคครับตรงนั้นแล้ว เจ้าที่ของสำนักงานพัฒนาชุมชนในจังหวัดหรืออำเภอนะครับช่วย กำกับตรงตรงตรงป้ายหน้า ป้ายจิตอาสาเอามือนะครับเดี๋ยวจะให้ ประธานและก็หัวหน้าส่วนกลางได้ร่วม
ครับขอบคุณปลัดธวัชชัยนะครับพิธีกรในพิธี จิตอาสานะครับเสร็จเรียบร้อยไปนะครับลำดับต่อไปนะครับท่าน ประธานในพิธีนะครับท่านขจรศักดิ์เจริญโสภานะครับจะร่วมจุดใดจุดหนึ่งแล้วนะครับก็ขอให้อยู่ประจำจุดนะครับและ ขอให้ท่าน ได้ มีความสดชื่นกับการร่วมกิจกรรมนะครับเพื่อ กิจพอเพียง และแนวคิดทฤษฎีใหม่ เพื่อให้ประชาชนได้เกิดความสุขดำเนินชีวิตพอเพียงด้วยการสู่โคกหนองนาโมเดลนะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับจะต่อเนื่องไปด้วยการปลูกต้นไม้นะครับโดยท่านประธานในพิธีนะครับ
มันเปลี่ยนมันมันไปอยู่ที่
ปลูกต้น
มันไปอยู่ที่
รวงผึ้งนะครับซึ่งขณะนี้ครับท่านประธาน
น้องไม้ยังมีกระตั้งรถน้ำอยู่กันงาน
ก็ได้เดินชมแปลงไปด้วยแล้วก็ โดยมี ผู้นำในพื้นที่นะครับคอย ครับก็ วันนี้เราจะได้ดำนาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่คอยบันทึกภาพทุกจุดและท่านสามารถติดตาม ติดตามภาพกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำเสนอเข้า นำเข้าใน YouTube ด้วยนะครับเพื่อและก็เผยแพร่ไปยังส่วนต่างๆนะครับที่เราใช้ได้เห็นถึง
หน้าหน่อย ค้างหน่อยเอาตาย นี่ ทำไมดินไม่เหมือนกัน
ต้นไม้ประจำราชการนะครับของ
ถ่าย ต้องเร็วต้องเร็วอ่านักข่าวต้องเร็ว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาโอเคผมก่อนผมก่อน อาจารย์ถ่ายรูปค้างก่อนผมก่อนเอาเข้าเข้าต้นบ่ม เอา เอาผมอ่ะโอเครดน้ำ
โดยเฉพาะ พื้นที่ตรังของเราปลัดธวัชชัยอันนี้เรานำแนวของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแบบฉบับสมบูรณ์มาเลยครับ
วันนี้นะครับของที่เมตตาพลฤทธิ์นะครับ ก็เป็น
น้ำไม่ท่วมแล้วตอนนี้
ครัวเรือนต้นแบบของทางสำนักงาน
โอเค
พัฒนาชุมชนจังหวัด
ขอบคุณ
สองปีครับ พันอะไรนี่พันอะไร จะมีหมอนทองนกกระจิบสาลิกาครับสาลิกาไม่มี มีครับมี กระชายขาว
กระชายขาวก็มีครับกระชายขาวด้วยครับ มีทั้งกระชายขาวขมิ้นนะครับใช่ใช่ครับ
ค่ะท่านค่ะขอบคุณค่ะด้วยความเคารพ
คือนี่คือเราเอาภูมิปัญญาที่มีอยู่คู่กับชีวิต
โอเคค่ะพี่หนึ่งขอบคุณมากๆเลยพี่หนึ่งสุดยอด
นะครับอยู่คู่กับชีวิตคนเรานะครับมาโดยที่ว่าเราอาจจะลืมไป
อบจตรัง โอเค
ได้
กิจกรรม โคกหนองนานะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ ขอฝากทุกท่านนะครับที่สนใจ
อ่ะ
ทีละคนครับแป๊บหนึ่ง
ทีละคน
นี่ในน้ำหน่อยเยอะ จัดไปก่อนโอเค เราแจ้งกันน้องๆอีกเปล่าโอ้นั่นเลยพี่น้อง
ท่านวิสิตอนันต์วรปัญญานะครับปลัดจังหวัดตรังนะครับ
อ่า
การก็มาตาม
คนแล้วครับ ครับ
กำหนดเวลาเดิมนะครับโดยการนะครับอาจจะตัดได้ แต่ว่าท่านก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับกิจกรรมเรายังต่อเนื่องนะครับ
เดี๋ยวรบกวน
ครับ ได้ครับ
นะครับเดี๋ยว
ได้เก็บภาพพี่ก็ตรงนู้นด้วยเมื่อกี้
ท่าน
นั่งนั่ง
นะครับวันนี้เจ้าของแปลงนะครับเจ้าของแปลงทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดตรังถือว่าได้มาให้เกียรติเป็นสิริมงคลของแปลงเป็นอย่างยิ่งเลยครับ จังหวัดนะครับใช่ครับ ขอบคุณมากครับทีมงานโดรนที่มาช่วยบันทึกภาพและพร้อมที่จะช่วยเผยแพร่นะครับ
ครับในโอกาสนี้ ในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ
ปลูก ปลูกต้นและทราบว่า
ต้น
ท่านนายอำเภอเมืองตรังนะครับก็ได้ เตรียมตัวที่จะร่วมดำนาด้วยปลัดพอดีครับ เพื่อเป็นสิริก็จะลงนาลงนาต่อเลยครับ และทราบว่าท่านนายอำเภอนะครับ เพื่อเป็นเกียรติกับ ทั้งครัวเรือนขณะนี้ได้ความพร้อมแล้วที่จะลงดำนาได้เลยนะครับท่านสริอบวนนะครับประธานจังหวัดตรังท่านได้มาประสานไว้